สวัสดีครับพบกับน้าปอพลังโม้ วันนี้เรามายิงปลาครับวันนี้วันเสาร์มายิงปลาครับ มีนี่เหมือนเดิมครับคู่กาย นี่มีจิ้งจกเลยครับ ชัก49ครับปี50เหมือนเดิม ยาง13ตัด13เซนครับ14มิล วันนี้ใช้รอกเบอร์2,000ครับ PE 40ปอนด์ วันนี้น้ำแห้งครับ เรามาดูปลาช่อนครับไม่รู้จะได้ไหมปลาช่อน แต่เห็นปลานิลมีอยู่ครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูไม้น้ำมันแห้ง นี่ครับ บางเลนครับผม หมายสวยๆครับ หมายหน้าปลาช่อนน่าเกิดมากเลย เดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีไหมปลาช่อน ฝากกดไลค์กดติดตามครับช่องน้าปอพลังโม้ ไปรับชมกัน ปลานิลครับ ตายเลย กูปลาช่อน ปลานิล โป้งแรกครับ นี่ครับ นิลโป้งแรก โป้งแรกมีกระเช้าสวยเลย โป้งแรกกระเช้าสวยเลย เกร็ดปลา ปลานิล โดน ปลานิลปลานิลปลานิล ปั๊บปลาทอด ตายเลยครับ ตายเลยครับ ตายเลย นี่ตายเลยครับ การคอ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับ โดนไหมล่ะโอ้ยโดนด้วย เห็นมันจิบอยู่ โหไกลอยู่นะครับ ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ระยะนี้ยิงไม่พลาดเลยเล็งจี้เลย นี่ครับ เห็นมันจิบอยู่ไกล10 กว่า ยิงจี้ตัวเลย ปลาเกลือครับ นี่ยิงไม่ทัน ยิงไม่ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน แต่ยิงทันครับ เป็นฝูงนะครับแต่เราจะดูใหญ่ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนครับ โดนไหมวะ เรียบร้อยสิ ปลาช่อนครับ เราเฝ้า เห็นปลานิลไม่ยิงครับปลาช่อนโอ้โห แม่นจริงๆเลย หัวใต้หนึ่งลาย ชมครับนู่นครับปลาช่อนยังไกลเลย20ได้มั้ง แล้วผมก็ยืนไม่ถนัด มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเราก็ยืนไม่ถนัดให้มันมาก่อนมาก่อน ไว้มาแล้วครับ นั่งรอเลยดีกว่า มองไม่เห็นอีก มาแล้วครับมาแล้วครับเห็นไหมครับ นี่เราเล็งรอเลยจิบด้วย ใส่ก่อนเลย ถึงโดนไหมนะ โอ้ยไม่โดน โถเอ้ยกู หลุมครับใหญ่อยู่นะนี่ โอ้ มันก็เล็ก ไม่ทัน โดน โดนสิ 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 ไม่ต้องวิ่ง จิตอย่างนี้ก็โดนสิครับ ก้างขอครับนี่ กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ ปิดกล้องแล้วเปิดกล้องอีกโอ้ยเหนื่อยครับ เหนื่อยแต่ก็ต้องทนครับ เพราะอยากทำครับ ใจมันรักใจมันรัก ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องน้าปอพลังโม้ นี่ครับ สวยครับ ปลานิลครับ ปลานิลปลานิล ไซส์ใหญ่ครับไม่ใหญ่ไม่ยิงครับเรายิงปลาช่อน พอดีเจอตัวใหญ่ ใหญ่ก็ต้องยิงครับ มาแล้วครับปลานิล น้ำตรงนี้มันเป็นแอ่งแล้วครับ ตรงนี้มันแห้งตรงนี้มันแห้งปลามันจะมาลนตรงนี้ครับแล้วก็เฝ้ายิงตรงนี้เลยครับ มีปลาช่อนจิบอยู่ครับนั่นๆปลาช่อนเก่งมาจิบไปมั้งน่ะ ข้ามหัวไอ้ห่าเอ้ย มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเสียดายครับหันหน้าให้ เปลี่ยนยางดูครับใช้13 มิลครับสมใจ ใช่ป่ะ โอ้โหไม่ทันครับ ช่อน มองไม่ทัน X1 ครับ13 มิล เมื่อกี้รู้สึกว่ามันแรงเกินไปครับ มันยิงแล้วมันแบบ เหินอะข้ามอะ เพราะว่าผมใช้ลูก30 เซนครับเงี้ยงเดียว เดี๋ยวจะลองมาดูด้วยครับว่ามันจะยิงดีกว่าไหม เพราะเราไม่ได้ยิงไกลครับยิงไม่เกิน10 เมตรเนี่ย10 เมตรมันน่าจะ ได้อยู่ครับยางก็ดูตึงๆอยู่ ตัด16ตัด15ครับ13 มิลตัด15 ฟู ตาย อุ้ย อุ้ย ครับตายห่าเลย ตัวใหญ่เลย ช่อน ตัวใหญ่ยังไม่โดนโดนตัวเล็กโอ้ย ไม่ตายครับ ตอนนี้น้ำมันแห้งยิงปลา น้ำแห้งอีกแล้ว อะไร โอ้ย แค่นี้เนาะ ปลาเกือบ โดนไหมน่ะ ไม่โดนครับ โดน วิ่งมานี่แล้ว โอ้ย อีกแล้ว ติด หลุดสิ ติดเลยวะ อ้าย โอ้โห ไอ้เวรเอ้ย เจ็บเลย นี่ขอเอาปลาขึ้นครับ ไม่ต้องหนี เอาอะไรมาด้วยกันนะ สวยสวย เกือบหลุดครับ ชนครับ มันลงพอดีเลยลงพอดีเลยถอย ถอยถอยถอยมีถอย ตรงนี้กลับมาได้อีกตัวเลยครับ มันถอยพอดีครับกลางตัวเลยครับตอนนี้ <laughs> มันถอยครับ มาช้าได้ไปตัวแล้วนี่วนกลับมาอีกรอบหนึ่งได้อีกตัวหนึ่ง แจ๋ว ปลาช่อนครับเมื่อกี้เห็นปลาช่อนครับ น้ำแห้งเงี้ยมันเลื้อยมาเงี้ยดีจังเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ หันตัวพอดีเลยครับ ตรงนี้ตัวที่3เลยครับ เก็บปลา อันถ่ายไม่ทันครับ มันมาไงวะเนี่ย ตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้ยจะหล่นไหมโอ้โหเสียเป็นปลาปิ้งเลยครับ โอ้โอ้โอ้ เสียเป็นปลาปิ้งเลยเข้าปากเลยครับ โอ้โห ขึ้นจิบพอดีครับนี่ เข้าปากเลยครับ สุดยอด ฟุกครับ เนี่ยน้ำแห้งแค่นี้ครับ สุดยอดเลยครับผม สักโลงได้ครับ
ได้ไหมนะ
พอได้อยู่
ได้เยอะไหมนะ
พอได้อยู่ครับ เนี่ยมันอยู่ตามแอ่งอย่างนี้แหละปลา
ใช่ครับ
เมื่อกี้ก็ฟุกยิง ตัวเล็กเนี่ย เอาตัวหลังเอาตัวหลังดีกว่า เมื่อกี้ก็ฟุกยิงตัวใหญ่ได้ตัวหนึ่งงงเลยว่ายิงตัวใหญ่ได้ไง เรียบร้อยสัตว์ โลภด้วยมันปลาช่อนน้อย
มันอยู่ติดกับดินเลยนะ
ใช่ ได้ใช่ไหม
ก็พอได้ครับ
เวลามีแอ่งอย่างเงี้ยเราเฝ้าเลยมันไปไหนไม่ได้แล้วนะปลา
ได้ มาไปไหนไม่ได้
กีงงเลยมีแม่งมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนี่ ดูดิ
อ๋อ
ไอตัวใหญ่มาตัวหนึ่ง <laughs> ยิงเข้าปากเลยหัน
ตรงนี้เจอพวกช็อตเต็มเลยนะ
มีเหรอ
พวกรถไฟฟ้า
เหรอ
สุดยอดเลย
ปลามันตายหมดมันตายแบบตายเล็กๆมันก็ตายไง
ใช่
และอีกอย่างถ้ามันไม่ตายมันก็สืบพันธุ์ไม่ได้แล้ว
ใช่
เป็นหมันหมดอ่ะ ผม <laughs> ไม่เน้นยิงปลาไม่เน้นยิงปลานิลเลยเน้นยิงปลาช่อน ตั้งใจมาหาปลาช่อนนะ
ได้ครับ ดูสามารถเจอเล็กๆปลานิล
ใช่ครับ
แล้วก็ครับนะ
ครับมันๆครับ
เรียบร้อย
ตัวน้อย ตัวน้อยตัวน้อย ปลานิลน้อย
โอ้ยแม่นจัง
นินครับนิน เห็นไหมเนาะ โอ้ โทรศัพท์ก็มา นึกว่าตัวใหญ่ครับตัวเล็กครับผม นี่ครับปลานิล เรียบร้อย โอ้ยตัวสวยอยู่ครับ ตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่ ตัวเขาได้ใช้ทอดครับ อะไรล่ะ เป็นไหนสักล่ะ <laughs> ตายเลย โดนมีนไปนู่นตายนู่น ลูดกระเด็นตายห่าเลย ดินกระเดวกระเดวอยู่นะครับนะ เราจะล่องกลับนะครับ เราก็ยิงกลับด้วยครับ ลองกลับเราก็ต้องยิงกลับครับเล็กน้อยเราก็ต้องเอาครับช่วงนี้น้ำมันแห้งครับผม โอ้ย อุ้ยพังไปแล้วมั้ง น้ำมันแห้งครับ เล็กน้อยก็ต้องยิงแล้วครับ เอ้ยอุปสรรคเยอะแยะครับ ตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องยิงแล้ว แล้วเราจะกลับแล้วครับบ่าย 3ละ ม้วนเลยครับม้วนเลยครับ เอ้า ไม่ใช่ กูยิงโอ้ยิงปลาช่อน ยิงปลาช่อนครับ โอ้โหงามไส้ครับ อะไรวะอะไรวะแม่ปลาบูมาได้ยังไงอะเนี่ย โอ้แล้วเข้าหัวตายดิครับอย่างเงี้ย เอ้ย พลาดเลย ได้เวลากลับบ้านแล้วครับวันนี้มากัน2หน่วยพอครับ พวกติดภารกิจครับ มาดูผลงานวันนี้ครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้ นี่จิ้งจกน้อยครับ ชัก49ครับเอาเรื่องอยู่ นี่ครับของน้าอาร์ม เอ๊ะเราก็ยิงคลองเดียวกันนะ ยิงตรงเดียวกันเลยนะ ทำไมปลามันต่างกันวะ ฮะ <laughs> อันนี้ของน้าอาร์มครับ อันนี้ของน้าปอเอ้ย ปลาก็ยิงคลองเดียวกันยิงก็ไม่ไกลกันด้วยครับทำไมยิงปลามันต่างกันเยอะจัง เขามองไม่ค่อยเห็นครับน้ำมันแห้งเรามองเห็น เราชอบน้ำแห้งครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับปอพลังโม เจอกันคลิปหน้าครับผมไปกลับบ้าน